การที่เรามาทำวัดเย็นเนาะ เดี๋ยววันนี้ก็ได้สวด สวดอภิธรรมเจ็ดบท เราสวดมาติกา สวด ทำวัดเย็น ไม่ต้องแปล บางวันก็แปล บางวันก็ไม่แปล มันได้ความหมาย แต่แปลมันก็ได้ความหมาย แต่มันก็ใช้เวลานาน แต่ถ้าเราไม่แปล เราก็จับใจความเอา พระอาจารย์ได้ทั้งแปลก็ได้ ไม่แปลก็ได้ เพราะเป็นสิ่งที่เราสวดเป็นประจำ ยี่สิบกว่าปีแล้ว ยี่สิบกว่าพรรษาแล้วที่ได้สวด เพราะจิตเรามันมีความศรัทธาอยู่ได้ด้วยพุทธมนต์เนี่ยนะ ถ้าไม่มีพุทธมนต์นะ น่าจะสึกขาลาเพศไปแล้ว แต่ว่ายังอยู่อยู่ อยู่ในพุทธมนต์ ในธรรมวินัย ของพระพุทธเจ้า การที่เราเกิดมา อาศัย มารดาของเรานี่ก็ อาศัยแม่ของเรานี่ ได้เลือดได้เนื้อมาก็เพราะแม่เรา เพราะพ่อนี่ก็ให้น้ำมาก็เป็นน้ำ จากน้ำแล้วก็เป็นก้อนเนื้อ เป็นเปสีเป็นอะไรต่างๆ จนเป็นออกเป็นเหมือน ตัวเขียดตัวอีฮวกเนี่ย ภาษาเมืองเขาว่าอีฮวก ตำเป็นก้อนสาขา มีแขน มีหัว มีมือ ออกมา ตาม เหตุตามปัจจัย เพราะว่าสังขารร่างกายมันก็เป็นธรรมดา มัน มีเหตุบุญกุศลที่เราหนุนนำให้เราเกิดมา เป็นมนุษย์ได้เจอพระพุทธศาสนาได้เจอ พ่อเจอแม่ที่ดี แม่พ่อคือว่าสมมากบาลีท่านจะเน้นเรื่องแม่ก่อนมารดาบิดา คือว่ามารดานำหน้าก่อนบิดา เพราะมารดาย่อมรักบุตรมากกว่าบิดา เพราะออกจากเลือดจากเนื้อเจ้าของเอง ย่อมมีความผูกพัน มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน มีความ ผูกพันมากนะ เหมือนแม่ของพระพุทธเจ้าของเรานี้ เจ้าชายสิทธัตถะ นางสิริมหามายา เกิดลูกได้แค่เจ็ดวัน ก็เกิดอาการป่วย เทวดาก็ หมดบุญแล้ว หมดบุญ หมดบุญที่จะไม่มีหน้าที่จะมาเลี้ยง แต่ก็อาศัยน้องสาวนางมหาประชาบดีเลี้ยงต่อไป ท่านก็มีหน้าที่เกิดให้กำเนิดของพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์หรือว่าผู้ที่ เป็นพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย เวลาเกิดได้เจ็ดวันท่านก็ประชวรก็ป่วย ป่วยเสร็จท่านก็ ร่างกายไม่ไหวเจ็ดวันท่านก็สวรรคต จากสวรรคตก็ไปเกิดชั้นดุสิต อยู่ใน สวรรค์ชั้นดุสิต พอในพรรษาหนึ่งพระพุทธเจ้าอยู่ที่เชตวันมหาวิหาร เชตวันมหาวิหารท่านก็ในพรรษาทั้งพรรษาท่านก็ไปโปรดพระมารดา ไปสวด นี่นะอภิธรรม เจ็ดบท มาติกาต่างๆที่ให้แม่ได้บรรลุถึงความเป็นโสดาบันปฏิผล ได้เป็นบรรลุจน แต่ว่าถ้าไปอยู่ที่สวรรค์ชั้นดุสิตแล้ว ถ้าเป็นเทพบุตรแล้ว ไม่ได้เป็นเทพธิดาแล้ว เพศก็เป็นเทพบุตร เป็นผู้ที่ บรรลุธรรมเป็น โสดาบันปฏิผลแล้ว เกิดไม่เกิน เจ็ดชาติเกิดอีกทีนะก็ชาติที่เกิดมาแม่ของพระพุทธเจ้าองค์ข้างหน้าพระศรียเมตไตร ท่านก็ได้ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ในยุคของพระศรียเมตไตรเพราะแม่องค์เดียว สมัยก่อนหลวงพ่อดบทท่านจะเทศแม่กาเผือก แม่กาเผือกที่ไข่ไว้ ไว้ในหน้าแล้งพอหน้าแล้งมาก็เกิดลมพายุหมุนมาพัดมาไข่ห้าฟองก็โดนพัดหายไป แม่กาเผือกมาเห็นรังก็ไม่มีแล้วเกิดเสียใจตอมใจตายหัว หัวอก แตกตายหรือว่าหัวใจวายตาย ท่านก็ไปเกิดในสวรรค์ ชั้นดุสิตนั่นแหละพระแม่ของพระพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์ห้าพระองค์นี้องค์แรกก็กกุสันโธกกุสันโธองค์ที่สองโกนาคม องค์ที่สามกัสสโปองค์ที่สี่โคตโมของเรานี้ องค์ที่ห้าพระศรีอริยเมตไตโยในองค์ที่ห้า แม่องค์เดียวกันท่านเกิดเป็นแม่ของพุทธเจ้าห้าองค์ห้าพระองค์ด้วยกันนะ นี่แหละแม่ ของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ที่ท่านก็เป็นผู้ที่ มีศรัทธามีปัสสะมีความเลื่อมใส ในการสร้างบุญญามีบ่มีสิบตั้งแต่ทานศีลเนคขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา แต่ท่านจะเป็นแม่ของพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ แต่พุทธเจ้าองค์ที่สี่ท่านก็เทศโปรดพระมารดาสามเดือนจนท่านได้บรรลุ ธรรมเป็น โสดาบันปฏิผล ท่านเกิดอีกชาติเดียวชาติที่เกิดเป็นพระพุทธเจ้าแม่ของพระพุทธเจ้าศรียเมตไตร ท่านก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ เป็นผู้ที่หลุดพ้นจากกิเลส แต่ตอนนี้ท่านยังเป็นโสดาบันอยู่ โสดาบันปฏิผลอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิตเป็นเทพบุตร อันนี้เราต้องทำความเข้าใจ แม่เลี้ยงของพระพุทธเจ้ามหาบัชชาบดีก็เป็นอรหันต์นะ น้องสาวก็เป็นอรหันต์ก่อนพี่สาวพี่สาวก็ มหาประชาบดี ก็ยังอยู่สวรรค์ชั้นดุสิตจะเป็นแม่ของพุทธเจ้า องค์ข้างหน้าอีกเนี่ยคือว่าท่านอธิษฐานปรารถนาต้องการเป็นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ท่านก็ได้เป็นแม่ของพุทธเจ้าห้าพระองค์ ท่านก็ได้เป็น แม่คือว่ายิ่งใหญ่แม่ธรณีแม่โทศพแม่ คงคา นี่แหละว่าแม่ทัพต่างๆนี่ พอศาสนาพุทธขาดผู้หญิงไปแล้วมันก็ไม่เจริญนะต้องอาศัยผู้หญิงทำกับข้าวถวายพระพระที่ท่านมีศรัทธา ท่านก็ออกมาบวชแล้วไม่สามารถทำกับข้าวกินเองได้ก็อาศัยญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายญาติโยมผู้หญิงนะ โยมพ่อโยมแม่โยม พี่โยมป้าโยมน้าโยมอา ได้มาร่วมกันสร้างวัดวาศาสนา ถ้าเราขาดผู้หญิงแล้วมันก็ วัดวาศาสนามันก็ไม่เจริญเต็มที่ เพราะผู้ชายเขาก็มีภารกิจเยอะ ไม่ค่อยได้มีเวลา ภารกิจก็มีมาก แต่ผู้หญิงเป็นคนที่ มีความทุกข์เป็นปกติ มีความทุกข์เป็นปกติ แต่ว่าเราเอาทุกข์เป็นทุนก่อน เป็นทุนในการสร้างคุณงามความดี ต้องบากบั่นขวนขวายถึงจะเมื่อยถึงจะเจ็บปวด ยังไงเราก็มามา สวดมนต์เป็นแนวทางให้เราเกิดศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเนี่ย เป็นการสร้างอริยทรัพย์เจ็ดประการบากบั่นขวนขวายไป ถ้าเราไม่บากบั่นขวนขวาย มันก็ไปสู่ราคะโทสะโมหะ ทางเตียนเตียนเวียนไปนรก ทางลกลกกลางบากบั่นขวนขวายไปขึ้นสวรรค์ ขึ้นนิพพาน มนุษย์สมบัติสวรรค์นิ สมบัตินิพพานสมบัตินี่นะนิพพานสมบัติคือว่าเป้าหมายของเราคือนิพพาน เข้าสู่ความหลุดพ้น แต่ศาสนาอื่นเขาพูดแต่ สวรรค์สมบัติคือว่าเป็นสุดยอดของเขาแล้ว ศาสนาคริสต์คือว่าสวรรค์สมบัติเนี่ยเป็นยังเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่ ศาสนาอื่นบางศาสนาเขาก็ถือว่าพรหมเป็นที่สูงสุด ก็ยังไม่พ้นอยู่ พรหมก็ยังไม่พ้นจากกามโลกรูปโลกอรูปโลกอยู่ แต่ศาสนาพุทธท่านออกจากกามโลกรูปโลกอรูปโลกออกจากภูมิทั้งสามภพทั้งสี่กำเนิดทั้งสี่นี่เกิดกำเนิดในครรภ์ เกิดในไข่เกิดในเข้าไข่เกิดผุดขึ้นลอยขึ้นนี่เนี่ยเกิดกันสี่ เกิดในครรภ์คือว่าอย่างมนุษย์คนเราก็